ขี้เลื่อยไม้สนอัดเม็ดแท้ ส่งตรงจากโรงงานไม้สนเกรด เอ สำหรับรองกรงสัตว์เลี้ยงทุกชนิด คุณภาพที่โรงแรมสัตว์และโรงพยาบาลสัตว์เลือกใช้ ผลิตภัณฑ์ของเราดูดซับได้ปริมาณมาก ดูดซับกลิ่นฉี่ได้ดี ลดความชื้นในกรงของน้อง วัสดุธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยต่อคนและสัตว์ ช่วยป้องกันโรคปอดบวม หนึ่งกิโล ราคา สี่สิบห้า บาท สามกิโล ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ห้ากิโล ราคา สองร้อย บาทเท่านั้น MMhappypetshop คัดสรรด้วยใจเพื่อความสุขของทุกครอบครัว ทุกครอบครัวจะได้รับสิ่งดีๆ ในราคาที่เอื้อมถึงได้แน่นอน สั่งซื้อได้ที่ Shopee หรือโทร ศูนย์หกหนึ่ง สองหกเก้า หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หรือ ศูนย์เก้าสอง แปดหกสี่ ห้าสองหกสาม แล้วคุยกันนะคะ